อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับช่อง NerfmanGaming วันนี้จะได้มาทำคลิปส่งท้าย patch ตีบวกสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ เห็นว่า patch นี้เขาบอกว่าติดดีติดได้ติดดีกันจังเลยนะครับ บวก สิบสองบวกสิบสาม กันเนี่ยก็ เอาเรื่องนะครับแบบเอาเรื่องเลยนะครับส่วนผมเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย patch นี้ไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเลยนะครับ เก็บเวลอย่างเดียว พอดีว่าตี้ฟาร์มผมเนี่ย drop ได้ธนูธรรมะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ มา รวมแล้วก็ สี่ อัน ก็เลยจะเอามาบวก หก ใช้เองสักหน่อยนะครับ ก็ดูกันว่า patch ห้าเปอร์ patch นี้บวก หก จะติดกี่อัน สี่ อันเนี่ย มันต้องได้สัก หนึ่ง อัน หนึ่ง อันนี่คือโอเคคุ้มค่าละ ถ้าไม่ได้เลยเนี่ยก็แน่นอนครับเจ๊งนะครับ ก็เดี๋ยวการตีบวกจะเป็นยังไง ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปไป เจอกัน
น้องกูอย่างพุ่ง
มีอยู่สามอัน จะได้ไหม แพทห้าเปอร์ยันโยกดแล้ว คุมหลอมใส่แล้ว สำนักหลอมใส่แล้ว โอเค อ่ะโห เปิดเลิก มาก็แตก สัตว์
음, 성공했 군.
ไปแล้วกันหนึ่ง ไปก่อนหนึ่ง
ประเดิมไม่ประเดิม
열받아.
โอเค มันเพิ่งเริ่มต้น
음, 군.
มันมีกลิ่นว่ะ มันมีกลิ่นแปลกๆว่ะ
음, 성공했군.
ห้าเม็ดได้สองแถวตอนนี้ เออ หกเม็ดสามแถว ว่ารำคาญเสียงหัวเราะว่ะ ปิดเสียงหัวเราะก่อน เฮ้ย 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 หรือมันห้าเปอร์เซ็นต์จริงวะ ใช้ไปเท่าไหร่วะ เจ็ดหรือแปดเม็ดนี่แหละพี่ สี่แถว เอาละสัตว์
เอาเรื่อง
แตก เออ ไป สองเม็ด สามเม็ดสองแถววะ เฮ้ย สี่เม็ดนะ ห้าเม็ดนะ มาดูกันว่าสี่แถวใช้กี่เม็ดวันนี้ ห้าเม็ดละ ไปหก เออ เจ็ด แปด อืม มา มาดิ มาดิ สิบ โอเค โอเค ไม่เกินสิบเม็ดถือว่ารับได้ เฮ้ย ไป สองไปเฮ้ยมันติดรัวว่ะเฮ้ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเออแม่งใช้โควต้าครบเลยสัตว์ มา เดี๋ยวทำของนูร้อยสามสิบด้วยพอดี drop ได้มาด้วย ไปก่อนหนึ่งไปสวย ไปก่อนสอง ไป มันเอาเรื่องอยู่นะวันนี้มันเอาเรื่องอยู่นะดวงผมอะ ผมสัมผัสได้ว่ามันมาว่ะนี่ไงมาอีกแล้วว่ะ
พี่ก็เชื่อ
มาอีกแล้วว่ะมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยมันง่ายนะวันนี้มันดูง่ายนะ มันดูลื่นไหลมันดูเป็นใจ หรือว่าวันนี้นิ้วผมมันมาวะ ทำเป็นเล่น
เออพี่ว่านนท์คุยกับนิวตัวเองเยอะ <laughs> ตอนนี้
เฮ้ ไอ้ลูกพ่อ ไอ้ลูกพ่อวันนี้จะให้พ่อรวยซะแล้ว เดี๋ยวจะหัวสดถึงสี่ แล้วก็ห้า ใช้ยันห้าแล้วก็หกใช้ยันสิบ โอเค ได้สี่มาสี่อันตอนนี้คือจุดมันกันแล้วครับทุกคนวันนี้ หินไม่พอซื้อหิน
อย่างน้อยต้องได้สักหนึ่งอันสวยเลยอะได้สองอันก็ดี สามอันก็ดี
พี่ผมจะได้อะ
พี่ว่าได้นะรอบนี้พี่รู้สึกได้ว่าว่านนท์จะได้สักอันสองอัน
เฮ้ยพี่ก็พูดไป ยันสิบ quest ยันห้าดอก มา ผมว่าอันนี้แหละไอสัตว์ไปก่อนเลยไปแล้วห้าไปแล้วห้าไปแล้วห้า ค่อยๆขึ้นไปทีละ step เอาให้ห้าทุกอันก่อน ผมดูให้อาวุธกับหินมันลงแบบทรงเดียวกันนะแล้วจะค่อยกด นี่แหละไป ผมว่ามันเริ่ม มันเริ่มแปลก มันเริ่มแปลก
คือจากที่พี่สัมผัสนะนนท์แต่ละ patch อะการลงหินแม่งไม่เหมือนกันเลยเว้ยนนท์ นนท์ต้องพยายามจับทิกของแต่ละ patch ให้ได้
ที่หายละ
แต่ที่พี่ตีนะ
ก็ไปเลยการยันห้าไม่ได้ใช้หรอกไอ้เหี้ย
คือก่อนหน้า
มันจะติดมันก็ติดอะเอาจริงปะเมื่อกี้ลั่นลืมลืมใส่ยัน ดีนะมันติด
อันนี้ต้องดีๆเลยของมีราคาครับ
หรือว่าอันนี้ขึ้นห้าผมใช้ยันสิบเลยเดี๋ยวคือมัน drop ยากมากเลยผมฟาร์มเป็นเดือน drop อันเดียวอะ
เออมัน drop ยากแล้วก็หาซื้อยากด้วย
ผมว่ายันสิบ
คนแม่งจะเอาไปทำ
ผมว่าผมยันสิบเลย ผมว่าผมใช้ยันสิบจริงดีกว่าผมไม่ใช้ยันสิบ quest อันนี้ผมกลัวเฮ้ย เอ้ยมันกระอักกระอ่วนเหลือเกินว่ะ ผมรู้สึกมือผมเย็นว่ะ
นิ่งๆนนท์อันนี้อันนี้ไหว
ผมรู้สึกมือผมเย็นว่ะ
ยันสิบไหวนนท์ อันนี้ยันสิบไหวไปเล่นไปเล่นตอนบวกหกดีกว่ายันสิบไงก็ไม่แตก
เนาะไม่น่าแตกหรอก
ไปเก่งตอนบวกบวกหก
อันนี้ก็คือเราก็ชิวๆไปก่อนอย่าให้เกมมันคิดว่าเราหยองอะ เราแบบชิวๆไปมึงจะแตกกูก็ไม่ง้อมึงนะกดชิวๆไปก่อนเลยละกันในสัตว์เด้อ
ยันสิบไงก็ไม่แตก ยันสิบไงก็ไม่แตก
เอ้ย
เชื่ออะไรวะนี่มึงแพทห้าเปอร์เซ็นต์จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูขึ้นห้ายันสิบมึงแตกโอ้โหไอสัตว์แล้วแม่งแตกอันหายากด้วย ที่ผมร้อนเลยว่ะผมร้อนเลยว่ะ
พี่ว่าอันนี้มันดูเกินไปไปหน่อย
มันยากอะไรขนาดนั้นวะมันยันสิบเลยนะเว้ยแล้วแพทห้าด้วยอะแพทห้าเปิดหรือว่าผมลองแบบกดแบบอย่างนี้ผมไม่ไม่ค่อยค่อยอัดละผมกดให้มันแบบ สวยๆเลยมันก็สวยตลอดเลยอะอันนี้สวย ไอ้เหี้ย หรือว่าเราต้องเอาตอนมันแหลกเพราะเนี่ยมันสวยตลอดเลยดิ
อืม
มาแหลกกูกดเลย ไหนอะ <laughs> ไหนอะไหนแรกผมอะ เพ่งจนตาจะถลนเข้าไปอยู่ในจอนะ ผมว่า พรุ่งนี้แม่งก็ไม่แหลกผมว่าผมจะแบบหลอกสักห้ารอบแล้วรอบที่หกอะกดนะเพราะเราบวกหกเพราะเราบวกหกไง วุฒหินยันหนึ่งวุฒหินยันสองวุฒหินยันสามวุฒหินยันสี่วุฒหินยันห้าเอ้ยเฮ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 ้ยพลาดพลาดเมื่อกี้ผมพลาดเมื่อกี้ผมพลาดเอาใหม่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 หนึ่งไปดิ สองไปดิ สามไปดิ สี่ไปดิมาแล้วห้าแล้วห้าแล้วไปก็หกเลยละกันหกเลยละกัน
โอ้โหหนัก
ผมว่าแม่งไม่ใช่ว่ะ
หนักอะ
ผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วผมว่าส่วนนี้ผมว่าส่วนนี้ไม่ใช่พี่นะกูย้าย
มันไม่ได้สุด
กูย้ายกูไปกูไปร้อยลี้เลยละกัน มาตีวุฒิเซียนก็ต้องไปเมืองเซียนปะวะมาเลยละกันแขนศิลาที่ล้นทำกูเจ็บ ขออันนึงนะหรือว่า ใช้สูตรไหนดีวะเดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆก่อนแล้วแบบคิดสูตรออกแล้วค่อยมาดูกัน อันสุดท้ายแล้วนะเว้ยผมว่าผมหลับตากดว่ะพี่ผมว่าผมหลับตากดว่ะขอเล็งแป๊บขอเล็งแป๊บสักชิ้นหนึ่งนะให้แบบมีอะไรติดไม้ติดมือไปใช้ผมว่านี้แหละ เฮ้ย ขออีกรอบเฮ้ยขออีกรอบนี้แหละ ผมว่านี้แหละผมจะหลบหลังเก้าอี้ผมจะหลบหลังเก้าอี้
โอเค
เดี๋ยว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 ผมเอาเมาส์เล็งก่อนผมหลบหลังเก้าอี้นะได้ยินเสียงไหมเนี่ยได้ยินเสียงผมปะ
ผมได้ยินผมได้ยินพี่ได้ยิน
พี่แดงอย่าโลกดิ อู้อู้อู้
ต้องมาแล้วว่ะช็อตต้องให้น้องกูแล้วช็อตนี้
โอเค โอเคผมหลบหลังเก้าอี้นะเดี๋ยวผมนับหนึ่งถึงสามนะผมคลิกเลยนะพี่แน็กนับดีกว่าผมใช้ดวงพี่แน็กดีกว่าวะนับหนึ่งถึงสามแล้วสามผมกดเลย
สองสาม
เป็นไงพี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่แน็กสู้นี้ได้ผมต้องหลับตาตีไอ้เหี้ยพี่แน็กผมต้องหลับตาตี
คืออะไรอะ นอน
สวยว่ะได้สักอันก็ยังดีไอ้เหี้ยมันต้องหลับตาตีจริงอะ
ตีแพ้กันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อเหี้ยสุดยอดเลย ไฟไม่มี ดึงเองนะ สามร้อยเอ็ม นะ ไป ดูหน่อย สี่สิบสามมันเม็ดละกี่
เยอะขนาดนั้น
เอ็ม นะมันเม็ดละสามไม่ไอหินเวลาดึงทีมัน
มันเม็ดละเจ็ด
สาม เอ็มใช่ป่ะ
สามเอ็ม
ประมาณว่ามันแสดงว่ามันมีร้อยกว่าเม็ดไอเคียนี่ร้อยสี่สิบสามละนอกสามสิบเอ็ดโอ้ยมันโอ้โหมันเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าเม็ดแล้วนะโอ้โห โอ้โหร้อยกว่าเม็ดแล้วโอ้ยที่นี่เก้าชิบหายแล้วหายแล้วได้ปะวะพึบ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยได้ห้าเม็ดนี่ได้อยู่ไม่เจ๊งไม่เจ๊ง
เจ๋ง บอกแล้วคอนเทนต์นี้เล่นได้
ไปอีกไปสามร้อยไปเหลือพันสองไปขอสักสิบเม็ดนะไป โอ้มาโอ้ยมันก็เท่าเดิมโอ้ยแต่ได้อยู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 ่
อุ้ยคุ้มคุ้ม กำไรกำไรกำไร
โอเคโอเคโอเคมามามายัดไฟแปดกัน
กำไรจัดเลยโอเคนะสามร้อยเอ็มนี่ได้ห้าเมตรอะ
แต่ผมมีโอกาสยัดไฟแค่ทีเดียวถ้าแตกก็คือร้องไห้นะ
พี่ว่าตั้งแต่หกขึ้นไปอะหกเจ็ดแปดใช้เลย
ห้าแล้วเว้ย หกแล้วเว้ยหกแล้วเว้ยพี่แน็กหกแล้วพี่แน็ก
ยันสิบยันสิบยันสิบเลยอันนี้
สิบ เจ็ดเฮ้ยพี่แน็กพี่แน็กเจ็ดเชี่ยนี้แหละตัวฮีกไอสัตว์ กดเลยดีป่ะเป็นพี่แน็กพี่แน็กกดเลยไหม
พี่ไม่กดเลยสำหรับพี่พี่กลัว ความรู้สึกนนท์เลยพี่พี่ว่านนท์ทำไฟเก่งกว่าพี่
พี่เอาที่ไหนมาพูดเนี่ยเมื่อกี้พี่ตีเรื่องสองบวกหกไว้ผมอันหนึ่งนี่พี่ใช้ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะแล้วพี่ก็ไม่ใส่คุ้มหลอมด้วย
สิบหกเมตรกัน ลืม
อ้าว ไอ้ เฮ้ยโหมันสั่นว่ะมันสั่นจริงอะเนี่ยขอแปดเถอะจบเลย โอ้ยแตก
เจ็บจี๊ด
โอ้ โอ้ my โอ้ my god ยัดลมเลยแล้วกันนี่ เนี่ยดูดิ ดูลมผมดิ นี่ยัดแบบยัดเอาฮาเกินเลยอะ ยัดเอาฮาแบบยัดเอาฮานะ ตีฟาร์มเองอะใส่ไปเถอะ โอเค ติดแล้ว
นนท์จะยัดเลยป่ะทลาย
เดี๋ยวยัดวินล้มสองเม็ด ถ้าติดก็คือทำต่อ
ร้านนนท์นี่ของจริงพี่บอกเลย
ไป เดี๋ยวไปผลิตแป๊บนึง
One eternity later.
มา มาต่อกัน คุมหลอม ยันโย โอเค ทุกอย่างพร้อม ถ้าติดก็จะไปยัดทลายต่อเลย เอาให้จบวันนี้ เอาแบบ น่ารัก น่ารัก
อืม
ไม่น่าได้ยัดทลายละกู เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะติดนะ ไป โอเค เลิก
พักพัก
ไปนอนไอ้เหี้ยเฮ้ย
พักก่อน
สำหรับใครที่ชอบวิดีโอของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดอะไรหวังอะไรก็ขอให้ได้สมหวังปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้ปีใหม่ที่จะถึงนี้เป็นปีที่ใจดีกับทุกคนนะครับ สำหรับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ